จากช่วงที่แล้วเราได้พบกับเหล่านักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องทวงคืนกันไปแล้ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ที่มีถึง 3 เพลงด้วยกัน แต่วันนี้เรานำเพลงสุดน่ารักที่ได้คุณแพตตี้อังสุมาลินมาขับร้อง มาให้คุณผู้ชมรับชมกันในเพลงทวงคืน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเบื้องหลัง MV สุดน่ารัก และรับฟังกันได้เลยครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันนี้ถือว่าไม่ได้ร้องเพลงนานมาก แล้วก็อันนี้เป็นร้องแบบ เต็มเต็มนี่ปริ้นมาเลยปริ้นมาเลยเราปริ้นเนื้อมาก่อน ร้องได้ไม่ได้ไม่รู้รอดไหมพี่แนน
ไม่รู้เลยเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาไม่คิดแบบพี่หรอกนะ
เฮ้ยโอเคนี่
คงต้อง
ท่อนนี้ท่อนนี้จะมีท่อนที่สูง
ถ้ายังเพลอกันเดี๋ยวได้
อันนี้คีย์เลยนะครับ
อันนี้สี่นะ
พี่ฟังแล้วเป็นไงบ้างพี่
โอเคนะ สบายสบายสบาย
สบายแต่ว่าทำอย่างเงี้ยสบายสบายเหมือนเป็นอินเดียอินเดียสบาย
ห่วงสุดนะแรป ร้องมือใหม่ให้แรปเลย ไม่ประเด็นอะหนูอะชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าจังหวะไม่เป็น
เขาเป็นคนแบบ
ลิ้นเลยวะ
เสียงไม่ได้เพี้ยนนะแต่เป็นคนไม่มีจังหวะอยู่ในหัวเลย
ตื่นเต้นนิดหน่อย พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนต้องรอฟังนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสู้ๆ อาจชิวจนชินพี่เลยไม่ค่อยสนใจ ปล่อยทิ้งขว้างไว้แบบอะไรก็ได้ง่าย
นี่เสียงน่ารักอยู่นะพี่ เอาเข้าค่ายไหมเข้าค่ายไหม
น่าสนใจแล้ว ถ้าพี่รู้สึกว่าถ้าจะเพิ่มขึ้นอาจจะเพิ่ม emotion อ่ะเหมือนเราลองร้องให้มันดูอินมากขึ้นเนาะ
เขาจ้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวรอพี่เพลออยู่ทุกวัน
เรารู้สึกว่าคอนเซ็ปต์ของเพลงนี้มันคือการที่แบบว่าเราพูดกันเล่นๆคนสองคนอะที่เป็นแฟนกันที่แบบเราก็รู้อยู่แหละว่ามีใครเล็ง
กันอยู่ตรงนี้
มีคนที่แบบเล็งเราอยู่แล้วคนที่เล็งเราอยู่เขาประกาศตัวนะ
เขาจะเอาแน่
เขาถึงขนาดทำเพจอะ ในมุมของแฟนก็คงแบบว่าเอาไว้ใช้ขู่แฟนแต่แบบว่านี่ถ้าแบบไม่ดูแลนะเดี๋ยวโดนทวงคืนไม่รู้นะหรืออะไรประมาณนี้ครับก็คือจะเป็นไอเดียแบบประมาณนี้
หนูก็ฝากด้วยนะคะ ตั้งใจมาก อยากให้เพลงดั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 งเลยอ่ะ อยากให้ทุกคนชอบค่ะ เพลงปากกามาวงดังมากเพลงนี้ก็ดังมากเหมือนกัน
น่ารักนะ
มีการอะไร
น่ารักนะคือใช้คำว่าดังมากเหมือนกัน
อาจชิวจนชินพี่เลยไม่ค่อยสนใจ ปล่อยทิ้งขว้างไว้แบบอะไรก็ได้ง่ายแต่พี่รู้หรือเปล่ามีบางคนที่รู้ข่าวเขาไม่คิดแบบพี่หรอกนะ รู้ปะเขาจ้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวรอพี่เพลออยู่ทุกวัน ถ้ายังเพลอลืมกันเดี๋ยวได้งานเขาสักวันก็เขายังจ้องขโมยยังแอบหวังอยู่ตรงนั้นระวังไว้ดีๆเถอะนะ ถ้ายังไม่แค่ยังไม่สนเดี๋ยวได้โดนทวงคืนไม่พูดจริงนะจะหาว่าหนูไม่เตือน มีสิทธิ์ดูแลแล้วไม่แคร์อยากต่อคิวไหมก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะรู้สึกนะ รีบมาดูแลด่วนเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ พี่รักหนูหนูก็รู้แต่มันก็น้อยใจทั้งที่รักแต่ก็เฉยทำกันอย่างนั้นไปไม่รักษาไว้เดี๋ยวได้หายจริงสักวันหนูเองก็รู้ตัวอาจเปลี่ยนนิสัยพี่ไม่ได้ แต่หนูเปลี่ยนคนดูแลได้อยู่นะเอาปะล่ะเขาจ้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวรอพี่เพลออยู่ทุกวัน ถ้ายังเพลอลืมกันเดี๋ยวได้งานเขาสักวันก็เขายังจ้องขโมยยังแอบฟังอยู่ตรงนั้นระวังไว้ดีๆเถอะนะ ถ้ายังไม่แค่ยังไม่สนเดี๋ยวได้โดนทวงคืนไม่พูดจริงนะจะหาว่าหนูไม่เตือน มีสิทธิ์ดูแลแล้วไม่แคร์อยากต่อคิวไหมก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะรู้สึกนะ รีบมาดูแลด่วนเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะเดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ ถ้ายังไม่แค่ยังไม่สนเดี๋ยวได้โดนทวงคืนไม่พูดจริงนะจะหาว่า หนูไม่เตือนมีสิทธิ์ดูแลแล้วไม่แคร์อยากต่อคิวไหมก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะรู้สึกนะ รีบมาดูแลด่วน เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
และทั้งหมดนี้คือความทุ่มเทและความตั้งใจของทีมงานและนักแสดง จากภาพยนตร์เรื่องทวงคืน ร่วมติดตามความหลอน และความฮาระดับกรามค้าง กับทวงคืน